เห็ดเผิงไข่ครับอู้มีหอดดอกหน่อยนั่นติดกันมาจ่อยโอ้ยครับพี่น้องพออีกแล้ว เมื่อวานพอสามดอกครับ วันนี้ว่าหล่นกันว่าสิได้จักดอกโอ้นี่เด้จูมเพิ่นครับโอ้ยโอ้ยพี่น้อง ปาดงามแห้ง สมบูรณ์แห้งพี่น้อง โอ้ พี่น้องครับขาแบบไง อืม โอ้ยพี่น้องโอ้ขาแบบใหญ่เลย โอ้ย หาจนหวาเนาะ รอบนี้ออกน้ำเดินครับแต่ไฟบ่ใหม่นะพี่น้องครับ โอ้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพอกันอีกแล้วครับกับช่องเขาป่าสไตล์ทิวครับ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าครับบ่าวทิวพามาเฮ็ดคือเก่าครับมื้อนี้ ครับพิกัดมื้อนี้กับพิกัดเก่าเนาะครับป่าบันบกอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับมื้อนี้บ่าวทิวก็สิพาพี่น้องไปหาเลาะเบิ่งเฮ็ดไปตั้งแต่ป่าลางพี่น้องครับ หาเลาะขึ้นเทิงไปหาห่มเฮ็ดเผิงกับเต่าพุ่นละครับ ไปครับพี่น้องไปลุ้นน้ำกันว่าสิได้เฮ็ดหยังแน่ครับมื้อนี้ไปครับ มามามาเบิ่งมาเบิ่ง เฮ็ดออกไหม เห็นแต่ห้อยเคียเป็นแถวๆอยู่ โอ้ย ดอกแหลกแหกมาเลยเนาะแนวนี้เนาะ โอ้ท่านเขาจักดอกดอกครับพี่น้องนี่ ดอกแหลกแหกมาเลยครับพี่น้อง อู้เห็นแต่ห้อยเป็นเคียออกคักๆว่ะอู้ โอ้ย เห็ดแดงกอครับ อู้เอาได้บ่นี่ รุ่นนี้ก็ยังมีแล้วเนาะ อู้เป็นหลางน้ำแกงครับ เห็ดเผิงไข่ครับผม เห็ดแดงหนาครับอู้ขาแบบใหญ่เลย โอ้ย เห็ดหลังเขียวครับเขียวปึกๆเลย เห็ดเผิงเขาน้อย เขาน้อยหรือเขาดงเขาน้อยเนาะ เห็ดเผิงเขาครับ เห็ดเผิงดำครับ อืม โอ้ยบานเบิดละพี่น้องเอ้ยเห็ดเผิงดำ แต่ก็เห็ดบานก็คือ มันผัวตัวงามๆอยู่เห็ดหลายแห้งครับ บานอีกแล้วพี่น้องครับเห็ดเผิงดำ อืม ดอกนี้พอดีเอาบ่บานครับ นี่ เห็ดเผิงไข่ครับอู้มีหอดดอกหน่อยนั่นติดกันมาจ่อยโอ้ยเนาะ นี่ครับพี่น้องพออีกแล้ว เมื่อวานพอสามดอกครับ วันนี้ว่าหล่นกันว่าสิได้จักดอก เผิงแดงข้ามครับอู้ขาใหญ่ขาตันครับปกติขาสีเนาเด้อครับนี่ เห็ดเผิงดำอีกแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็จนบานแล้ว โอ้ยขาเห็ดหน่อยแห้ง อืม อุ้ยเล่มเบิงเล่มไปเล่มมาพอได้แกงเด้ครับพี่น้องนี่ โอ้นี่เด้จูมเพิ่นครับอุ้ย ปาดบ่ให้ถือดอกหน่อยครับ ปกไว้ เอ้ย ขาบ่ใหญ่ปานใดครับ ดอกบ่ค่อยจะสมบูรณ์ ขาหน่อยแฮะ ดอกแบบใหญ่เห็ดมันปูครับ เห็ดเผิ่งขาลายครับ อืมอุ้ยขา ตัวนี้ดอกใหญ่ อุ้ยพี่น้อง ปาดงามแห้ง อุ้ย โอ้ โอ้ย ดำๆเลยพี่น้องโอ้สองดอกตัวนี้ เนี่ยติดกัน โอ้ย ออกมาทางทีละ
ใช่ละ
เป็นดอกนี่ โอ้ย นี่ล่ะ นี่ครับโอ้ยขางามดอกสมบูรณ์ไข่ก็ห่มแหลกอยู่ อืม บานแล้วโอ้ยดอกแห้งๆเนาะ โอ้ยพี่น้องครับสองดอกงามๆเลยนี่อุ้ย ตัดขาเลยครับ เบิ่งอู้เบิ่งสีเพิ่นงามแห้งไปหาเลาะเบิ่งบัดนี้ สมบูรณ์แห้งพี่น้อง โอ้ พี่น้องครับขาแบบใหญ่ บานแล้วบานแข็ง นี่กับบานคือกันครับ บานแข็งคือกันเลย เอาอาตีนเขาก็ตาละ โอ้พี่น้อง โอ้ยออกในเครือน้ำ ดอกบักก้ามหนึ่งอุ้ยนั่นดอกหนึ่งอ่ะ โอ้ยงามแห้งครับ อืม อืม ดอกก็ดีงามครับมัน มาเบิ่งดู ผลอยู่กับตาก็มี นี่ครับ โอ้ย อ่อนถือดอกหน่อยจ่อย โอ้ย พี่น้องดอกนี่ บ่าวทิวเอิ้นเห็ดเผิงขาขนครับเผิงแดงขาขนบางคนก็เอิ้นเห็ดเผิงข้ามเนาะ แต่ว่ามันบ่แม่นเห็ดเผิงแดงข้ามนะครับอีกอันนึงอะ ขามันจะเน่าตัวนี้มันบ่เน่าครับ บานแล้ว อืม ตอนนี้มาหอดปลาเห็ดเผิงตับเต่าแล้วพี่น้องครับอยู่เทิงพี่เนาะ หาเบิ่งน้ำอุ้มไฟใหม่ครับโอ้ยคุณดอกหนึ่งสองดอกคุณตัว อืม อุ้ยดอกใหญ่แฮะ อืม อืม บูพี่น้องเบิ่งนี่ซูมเข้ามาเบิ่งใกล้ๆ อ๊าดจักพันดอกมันเสียมันอันนี้แต่ว่าบ่ใหญ่หรอกครับแนวนี้ โอ้ยพี่น้องโอ้ขาแบบใหญ่เลย อืม อ๊าดพี่น้องโอ้ย เบิ่งไฟใหม่เลยนี่ครับ งามขนาดเลย อุ้ย นี่จงกีหน่อยมันไว้พี่น้องนี่ อืม เบิ่ง ใส่ อืม พี่น้อง เบิ่งขาเบิ่นอู้ย ดอกดำแห้ง อุ้ย ดอกใหญ่เลือดที่ขาได้นี่เนาะ เบิ่งคุณขาบักใหญ่นึง มองเล่มมองละดอกไปครับพี่น้องนี่พอได้เล่มอยู่เนาะมือดอกเห็ดลักษณะก็ซ้ำนี่แหละบ่ใหญ่ปานใด อุ้ย อ่านขึ้นมาเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยดอกน้อยเพิ่น ครับพี่น้องมันออกลายดอกแห้งเลยนี่ แต่ว่ามันเน่าครับ โอ้ เอาได้จักดอกเนาะ มันกีมกันโผดเนาะเพราะว่าแถวนี้มันเคยลายแล้วไฟมันก็ไหม้มันนี่ อาศัยหากใหม่หน่อยนะหมู่นี่นะครับออก อืม อื กำลังพอดอกบานครับพี่น้อง โอ้ย หาจนหวาเนาะ เห็นแต่ขาเว้ยเหลืองอ่อยๆเลย โอ้ คือเป็นอย่างสิ โอ้ย มันดอกแขะครับพี่น้องเฮ็ดแขะนี่ อู้มีแต่ดอกบานๆเนาะ
นั่นดอกนึง
ไป
นี่นี่
โอ้ จำนี่ก็บ่เห็นดิล่ะ
ฮ้อน
แดดคักแห้งเนาะเฮ็ดหยังสิออกเนาะ โอ้บานพอดี ดอกพอดีงาม อู้อยู่ปุ่นดอกหนึ่ง เห็นแต่ขา อุ้ยสองตัวนี้ คืออยู่แนวนี้ ครับตะเปาะเลย อู้ครับพี่น้อง พอแล้ว บานพอดีเลย โอ้ย นี่ละซ้ำนี่ละแกงแสบครับ มันจังบกอันนี้เนาะบกแกนเกินไปบกคิ้วพอครับเพราะว่ามันบาน ดอกน้อยมันจะคิ้วเล็กน้อยครับต้องต้มน้ำเย็นออกก่อนเนาะ เห็ดเห็ดยังออกบ่คือกันเนาะบางหม่องก็ดอกหน่อยๆบางหม่องก็บานแล้ว อ๋อ อ๋อ อุ้ยขาแบบใหญ่ อืม พี่น้องอุ้ยตันแห้งเลยนี่
เออ น้ำก่อหู
มาเบิ่งไม้ลับครับ อุ้ยอันนี้เป็นเห็ดไม้ลับเด้อนี่ออกแล้ว โอ้ยสุดยอด รอบนี้ออกน้ำเดินครับบ่ได้ออกอยู่โพ่นคือเก่า รอบก่อนบานอยู่โพ่นเต็มเลย ป๊าดเป็นเงาเลยครับ โอ้ย ไป ดอกใหญ่แห้ง มือมาว่าท่านเห็นเนาะมือนั้นเนาะสามมือที่แล้ว สะอาดแห้งเบิ่งปาดน้อยเดียว ปาด ดอกแบบไง โอ้ย พี่ครับพี่ครับ เนี่ยถ้าไฟบ่ใหม่นะพี่น้องครับ โอ้ย ถ้าไฟบ่ใหม่แห้งสีคักแห้งรอบก่อนมันออกอยู่โพ่นรอบนี้ออกน้ำเดินแล้วเนาะ อุ้ย เบิ่งแต่ละดอกครับพี่น้องแต่ละดอกงามแห้งนี่ เอาละครับพี่น้องได้เวลากลับบ้านแล้วครับมาสรุปผลงานกับบ่าวทิวครับมื้อนี้ โอ้ยนึกว่าแต่สิบ่หมานเนาะครับพี่น้อง สุดท้ายก็หมานคือเก่าครับ เข้าไม้รับก็มีแต่ดอกงามๆเลยนี่เอามาไว้ข้างเทิงนี่ครับ นี่แหละครับพี่น้องหมานมื้อนี้ก็มีแต่เห็ดผึ่งเนาะครับนี่เห็ดผึ่งสามชนิดครับ เห็ดผึ่งดำเห็ดผึ่งแดงขาขนครับแล้วก็มีเห็ดผึ่งตับเต่าครับ ถือว่าหมานสุดยอดคือเก่าแล้วครับนึกว่าแต่สิบ่ได้เนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้มาเช้าปานใดครับ ครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกคนครับถ้าชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่บ่พลาดคลิปต่อไปครับ ครับก็จังมาลุ้นนำกันกับบ่าวทิวครับมื้ออื่นว่าสิได้เฮ็ดหยังแน่ครับมื้อนี้บ่าวทิวสิขอตัวลากลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับ